สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกระยะเดือนเมษายนถึงเดือนธันวาคมไปจนตลอดทั้งปีสำหรับปีนี้มีดาวใหญ่ที่ย้ายราศีหนึ่งดวงคือดาวพฤหัส ซึ่งย้ายจากภพอริเข้าสู่ภพปัตตนิ ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการเงินย้ายราศีเข้าภพปัตตนิอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยู ที่มีตำแหน่งดาวเป็นกิตตสัตตะเกณฑ์เล็งลัคนาส่งผลดีด้านการเงินแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดทั้งปีก็อยู่ในทิศทางที่จะส่งผลดีแก่เจ้าชะตา สำหรับช่วงต้นปีช่วงกลางปีและช่วงปลายปี ด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่งผลให้สภาวะด้านตัวตนและจิตใจ มีความสุขสดใสเบิกบานเป็นอย่างมากสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดปี 2567 นี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายให้แก่เจ้าชะตาอย่างไร เชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพฤหัสโคจรสถิตภพอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค ระยะต้นปีนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่ง หาเงินได้อย่างคล่องแคล่วและมักมองหาลู่ทางการหาเงินได้เป็นอย่างดีช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดโชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างเสมอๆมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องจะร่วมมือช่วยเหลือด้านการหาเงินเป็นอย่างดีและนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการหาเงิน ระยะนี้ธุรกิจด้านการหมุนเงินเช่นการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ การเป็นนายทุนด้านการเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยจะดีอย่างมากๆอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆและจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากมรดกพินัยกรรม ทั้งนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนลัคนาส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสรุปด้านการเงินช่วงต้นปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ระยะกลางปีช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินย้ายราศีจากราศีเมษยกเข้าสู่ราศีพฤษภ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนพันธุเล็งลัคนา ระยะกลางปีถ้าได้ลงทุนทำมาหากินร่วมกับคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้าม การหารายได้ด้านการเงินจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีเครดิตด้านการเงินดีจะกู้ยืมเงินใครมาลงทุนธุรกิจใดๆก็ได้มาอย่างสบายๆไม่มีอุปสรรคและปัญหาอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านการเงินระยะนี้ก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้ด้านธุรกิจเงินคล่องตัวและมีรายได้เงินเพิ่มขึ้นอีกเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่ได้มาอย่างไม่คาดคิดว่าจะได้มาก่อนเช่นนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินและจะมีรายได้ด้านการเงินแบบฟลุกๆที่มาจากช่องทางการหาเงินใหม่ๆ รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงานระยะนี้จะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอด ระยะวันที่ 15 มิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม จะมีโชคด้านการเงินที่มาในรูปแบบของด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ระยะนี้จะมีกระแสเงินเข้าออกเป็นจำนวนมากควรระมัดระวังและควบคุมด้านการเงินให้ดีการลงทุนเสี่ยงโชคด้านการเงินควรพิจารณาอย่างรอบคอบจะสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินอย่างมั่นคงถาวร สภาวะด้านการเงินระยะนี้ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการเงินช่วงกลางปีของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงปลายปีนี้ด้านการเงินจะดีขึ้นมากกว่าเดิมชื่อเสียงและอำนาจบารมีด้านการเงินจะมีเป็นอย่างมากเป็นที่นิยมนับถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ด้านการเงินจะมั่นคงถาวรและมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยครั้งช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการเงิน ส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งธุรกิจด้านการหมุนเงินจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้าออกเป็นจำนวนมากอาจทำให้สับสนวุ่นวายอยู่บ้างแต่ถ้าระมัดระวังและควบคุมให้ดีก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากด้านการเงินระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่งและมีโชคช่วยด้านการหาเงินอยู่เสมอๆจะมีเงินเข้ามาหลายรูปแบบ อีกทั้งยังมีรายได้พิเศษด้านการเงินที่นอกเหนือไปจากรายได้หลัก รายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงปลายปีตั้งแต่วันที่1กันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวอาทิตย์ ช่วงนี้ด้านธุรกิจการงานถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องหรือเครือญาติจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ในรูปแบบของการซื้อมาขายไป ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไป หลังวันที่ 13 เมษายนไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน ระยะนี้ด้านการงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยและมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ก็จะส่งผลประโยชน์ให้สูงอย่างคุ้มค่าในภายหลังสภาวะด้านการงานช่วงกลางเดือนเมษายนถึงสิ้นเดือนเมษายนยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงต้นปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะนี้ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานยังคงส่งผลดีให้เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องจากปลายเดือนเมษายนหลังวันที่ 14 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปัตตนิช่วงนี้ด้านการงานจะได้ร่วมลงทุนหรือร่วมมือกันทำมาหากินกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งระยะนี้มักจะมีโชคลาภด้านการงานอยู่เสมอๆมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่บ่อยครั้ง ระยะนี้ด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ระยะวันที่ 15 มิถุนายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนมรณะตำแหน่งดาวเกษตรและอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศช่วงนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศไม่อาจส่งผลร้ายด้านการเป็นเจ้าเรือนวินาศได้ เพราะโคจรสถิตภพมรณะส่งผลดีทำให้เจ้าชะตารอดพ้นจากความวินาศและภัยพิบัติทั้งปวง ระยะนี้ด้านการงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก โชคลาภในธุรกิจด้านการงานมักมีอยู่อย่างเสมอๆช่วงหลังวันที่ 16 กรกฎาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองทั้งกิจการในประเทศและต่างประเทศ การไปทำงานยังต่างประเทศจะส่งผลดีเป็นอย่างสูง ด้านอาชีพการค้าขายและอาชีพการงานต่างๆจะพัฒนาก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงกลางปีระยะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายน ธุรกิจด้านการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องมาจากเดือนสิงหาคม จนถึงกลางเดือนกันยายน ระยะวันที่ 17 กันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะภพวินาศภพตนุและภพกดุมภะ ช่วงที่โคจรสถิตภพลาภะช่วงนี้มักมีโชคลาภด้านธุรกิจการงานผู้ที่คิดลงทุนทำการค้าขายหรือลงทุนในธุรกิจด้านการงานต่างๆช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีดังหวัง หลังวันที่ 17 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดช่วงนี้ด้านการงานอยู่ในสภาวะที่ตกต่ำลง ความเสียหายด้านการงานและอุปสรรคปัญหายุ่งยากมักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆเพราะดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศและมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิด การแก้เคล็ดด้านการงานช่วงนี้ถ้าได้ทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมหรือการไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี หลังวันที่ 16 พฤศจิกายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ด้านการงานระยะนี้จะดีขึ้นเป็นอย่างมาก เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งด้านการงาน จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่หลายรูปแบบ และจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งยังจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลัก ระยะนี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง เพราะมีงานพิเศษเพิ่มขึ้น แต่ก็จะได้รับรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูงในภายหลัง ระยะวันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชค ช่วงนี้ด้านการงานจะดีขึ้นเป็นอย่างมาก และมักมีโชคด้านการงานอยู่เสมอๆ ธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน เช่นการหมุนเงิน การเป็นนายทุนด้านการเงิน จะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูง สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวศุกร์ วันที่ 2 เมษายนไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน ดาวศุกร์ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพปุตตะ ช่วงนี้คนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีด้านความรักครับ แต่ถ้าคิดจะมีความรักถ้าได้พบรักจะได้พบกับผู้ที่อ่อนวัยกว่า อาจจะเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นลูกน้องหรือคนที่อยู่ในอุปการะ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ชีวิตรักและครอบครัวก็ดำเนินไปได้ด้วยดี ระยะนี้ผู้ที่ยังไม่มีบุตรธิดา จะได้บุตรธิดาในช่วงนี้ครับ สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงต้นปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม สำหรับด้านคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ด้านความรักครับ ส่วนผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ด้านความรักจะมั่นคงถาวร และมักมีโชคด้านความรักอยู่เสมอๆ หลังวันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพปัตตนิ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสและดาวพุธ ระยะนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองถ้าคิดหาใครสักคนมาเป็นคู่ร่วมชีวิตจะได้พบรักแท้คู่บุพเพสันนิวาสถ้าเป็นคนถิ่นฐานเดียวกันจะดีอย่างมากๆถ้าได้แต่งงานแล้วชีวิตรักจะมีฐานะมั่นคงทั้งความเป็นอยู่และอาชีพการงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วชีวิตรักครอบครัวจะดีอย่างมากๆจะมีความรักที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดๆมากวนใจ หลังวันที่ 14 มิถุนายนจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคม ระยะนี้คนโสดถ้าคิดจะมีความรักจะได้พบคนที่มีฐานะดีเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วชีวิตรักจะมั่นคงถาวรเจริญรุ่งเรืองทั้งฐานะความเป็นอยู่และตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านคู่ครองคนรักก็ยังดำเนินชีวิตรักอย่างมั่นคงถาวรและสดใสหวานชื่นอยู่อย่างต่อเนื่อง วันที่ 19 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพสุภะ สำหรับคนโสดดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับถ้าคิดจะมีรักจะได้พบกับคนที่มีฐานะเป็นคนใหญ่คนโต ทั้งด้านการเงินและอาชีพการงานเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติจะได้พบเจอในต่างถิ่นแดนไกลหรือในต่างประเทศแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นสามารถตั้งตัวได้และอุดมด้วยโภคทรัพย์ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ระยะนี้ด้านคู่ครองความรักจะสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมากและจะมีโอกาสได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศสรุปตลอดช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมสำหรับคนโสดจะโชคดีได้พบรักในช่วงนี้ครับถ้าได้แต่งงานการแต่งงานจะมีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่ออาจเรียกได้ว่าหนูตกถังข้าวสารหรือราชากับยาจกก็เป็นไปได้ครับเพราะคนที่จะได้พบมีฐานะแตกต่างกันมากสำหรับช่วงที่ดาวแห่งความรักโคจรสนิทภพตนุและภพกดุมภะ ด้านคู่ครองความรักสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วจะอยู่ในสภาวะที่ดี สำหรับผู้ที่เคยมีข้อขัดแย้งบาดหมางกันมาครั้งก่อนจะคืนดีกันได้ในช่วงนี้ครับสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดปลายปีนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพุธช่วงนี้จะมีโชคลาภด้านทรัพย์สินเงินทองเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด บุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้ที่อ่อนวัยอ่อนอาวุโสกว่าจะนำโชคลาภมาให้และจะมีโชคจากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมทำให้เกิดโชคลาภอยู่เสมอๆข้อควรระวังด้านโชคลาภช่วงนี้โชคลาภที่ได้มาควรเก็บรักษาให้ดีทั้งโชคลาภด้านการเงินและการงานอาจมีผู้ไม่หวังดีสวมรอยฉกฉวยผลประโยชน์ด้านโชคลาภทั้งนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรดังนั้นพึงระวังไว้บ้างก็ดีครับสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงต้นปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะช่วงต้นเดือนด้านโชคลาภยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องมาจากเดือนเมษายน หลังวันที่ 7 พฤษภาคมถึงวันที่ 25 พฤษภาคม ระยะนี้จะมีโชคลาภที่เกิดจากศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆและจะมีโชคลาภที่มาจากด้านคู่ครองความรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามนำมาให้ ระยะนี้ก็เป็นอีกระยะหนึ่งครับที่โชคลาภมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด โชคลาภใหญ่ก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ช่วงวันที่ 25 พฤษภาคมถึงวันที่ 27 มิถุนายนดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปัตตนิและภพมรณะ ช่วงนี้คู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภมาให้อยู่เสมอๆช่วงนี้โชคลาภด้านการงานมักจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอดอีกทั้งยังจะมีโชคลาภใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรม และโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หลังวันที่ 9 กรกฎาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะระยะนี้จะมีโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลอยู่ไม่ขาดโชคลาภใหญ่มักเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านโชคลาภช่วงกลางปีของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้จะมีโชคลาภด้านการงานเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดโชคใหญ่อาจจะต้องมีการรอคอยและใช้ความพยายามอยู่บ้างแต่ก็จะได้มาดังหวังช่วงวันที่ 19 กันยายนถึงวันที่ 6 ตุลาดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพลาภะ ช่วงนี้โชคลาภใหญ่จะเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจต่างๆจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ระยะตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมถึงวันที่ 24 ตุลาคมดาวพุธโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุข ระยะนี้จะมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศช่วงนี้คู่ครองคนรักบุตรบริวารหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภใหญ่มาให้ สำหรับด้านดาวพุธดาวแห่งโชคลาภที่เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตภพวินาศ ทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรจึงส่งผลดีทำให้รอดพ้นจากภัยพิบัติและความหายนะทั้งปวงและส่งผลดีด้านการเป็นดาวอุจจาภิมุขทำให้โชคลาภใหญ่เกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้ง หลังวันที่ 24 ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา ช่วงเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมช่วงนี้ด้านโชคลาภดีอย่างมากๆครับจะมีโชคลาภจากด้านต่างๆเข้ามาอยู่ไม่ขาดทั้งโชคลาภด้านธุรกิจการงานโชคลาภด้านธุรกิจการเงิน และโชคลาภด้านคู่ครองความรัก สภาวะด้านโชคลาภช่วงปลายปีนี้จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามันทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศเหนือทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางตะวันตก สำหรับการคำนวณหาทิศทางจุดเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัยประจำในปัจจุบันใช้เป็นศูนย์กลางสังเกตหาทิศต่างๆให้ดีและเดินทางไปตามจุดประสงค์ในทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาดังกล่าว สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่ เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีพิจิกครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกคือ เลข3เลขประจำตัวตน เลข5เลขแห่งการเงิน เลข1เลขแห่งการงานเลข4เลขแห่งโชคลาภเลข2เลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน เช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข1เลขแห่งการงานปักธูป6ดอกบูชาพระพุทธรูปปางถวายเลข5เลขแห่งการเงินปักธูป19ดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ เลข2เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป15ดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติเลข4เลขแห่งโชคลาภปักธูป17ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ